สวัสดีครับ นี่คือ insight News สมบัติสวนปากพิธา-เจี๊ยบ เล่นใหญ่ปัดผู้นำฝ่ายค้าน ก้าวไกลรอเป็นนายก ซัดเพ้อเจ้อจริงๆ ภายหลังจากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ลงพื้นที่ช่วยนายพงศธร ศรเพชรนรินทร์ ผู้สมัครสสเขตสามจังหวัดระยอง หาเสียงเลือกตั้งซ่อม โดยให้สัมภาษณ์ว่าไม่คิดว่าประชาชนเลือกมาเป็นผู้นำฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่ได้เป็นตำแหน่งที่เราต้องการ เราก็จะต้องเตรียมตัวเพื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไป น่าจะเป็นในมุมมองนั้นมากกว่า โดยจะเป็นบทบาทของพรรคก้าวไกล และบทบาทของตนในฐานะผู้นำพรรค สำหรับความชัดเจนระหว่างตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง และตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านจะเลือกอะไร นายพิธาย้ำว่า ตนไม่ได้ต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน เมื่อถามว่าส่วนนายปฏิพัฒน์สันติพาดา ในฐานะรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ก็ไม่ต้องลาออกใช่หรือไม่ นายพิธากล่าวว่า คิดว่าอย่างนั้น เพราะนายปฏิพัฒน์พยายามทำงานอย่างเต็มที่และสร้างสรรค์ แต่ตนไม่ค่อยมีโอกาสพูดคุยกัน จึงต้องขอส่งกำลังใจไปให้ด้วยในการทำหน้าที่ ที่ตัวเนื้อหากฎหมายญัตติ และกระทู้ที่ยังไม่ได้ทำในตอนนี้ ก็อยากจะให้เน้นเกี่ยวกับสาระของการเป็นรองประธานสภาที่ดี ล่าสุดนายสมบัติทองย้อย อดีตการ์ดหัวหน้าคนเสื้อแดงและอดีตหัวหน้าการ์ดม็อบราษฎร โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสมบัติทองย้อยระบุว่า แบบนี้ใครก็พูดได้ หลอกติ่งไปวันๆ มันจะเป็นได้ไงล่ะ เพราะมันเป็นอะไรไม่ได้สักอย่างเพราะ หนึ่ง โดนสั่งพักการเป็นสสอยู่ สภายังเข้าไม่ได้เลย สอง เขาโปรดเกล้านายกคนที่สามสิบเรียบร้อยแล้ว สาม การเลือกนายกเลือกโดยผ่านสส และมาเลือกกันในสภาประชาชน ไม่ได้เลือกโดยตรงเหมือนหัวหน้าห้องเรียน เรานี่นะ เพ้อเจ้อจริงๆ อีกโพสต์นายสมบัติระบุว่า ระยองมีใบหยกด้วยเรื่องโกหก พรรคนี้ถนัดนัก ราชประสงค์ชัดๆ ฮ่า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  อสกข อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ